กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ้าวลืมเปิดไฟแป๊บ <laughs> มาเอาใหม่กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้เราจะมา อัพอันนี้กันขุนพลทองเพราะว่าเราไปใช้กิจกรรมใช้จ่ายสะสมมา2รอบแล้วผมมีกล่องทั้ง A ทั้ง B เดี๋ยวพอนี้เสร็จปุ๊บผมได้เครื่องบูชามาค่อนข้าง เยอะอยู่พอประมาณมีอยู่ไหนวะหีบเครื่องบูชาส้มอะ เครื่องบูชาอ้าวหาย หีบเครื่องบูชา ผมมีอยู่400กว่า ไปไหนแล้วอะ นี่ไงผมมีอยู่490หีบเครื่องบูชาเดี๋ยวเราจะมา อัพเลี้ยงดูให้สัตว์เลี้ยงของเรานะจ๊ะหรือสัตว์ขี่นั่นเอง ตัวแรก B ผมลังเลว่าจะแบ่งเป็น2ส่วน หรือจะเอาไปตัวเดียวก่อนเลยตัวเดียวนั่นคือตัวโทกุกาวะเอสุแต่กล่อง A นี่ผมแบ่ง2แล้วเราเอา A ก่อนดีกว่า อ้าว อันนี้ A ผมจะเอาให้ทานเชียนกับตัว นี้ฮานะเคจิผมขอเอาฮานะก่อน ฮานะ10 60เนาะใช่แบบวะ เดี๋ยวแรกเกินมีไม่พออีก อันสุดท้ายเข้าเมืองอ้าวขออภัย นี่ทลายฟ้าหรือจุตินั่นเอง60เนาะแล้วก็ตัวทานเทียน เทียนมี อยู่ไหนแล้วลูกจ๋า60แล้วก็อีก เหลือชุด74โอเคแล้วก็ อีกตัวหนึ่งผมว่าตอนแรกผมลังเลผมจะมาอัพให้ตัวนี้ไหมให้มันเป็นจุติหนึ่งหรือจะมาให้โทกุงาวะดี โทกุงาวะตอนนี้มันจุติไปแล้วรอบนึง ถ้าอัพอีกจุติขึ้น2เนี่ยมันจะใช้100ชิ้น ลังเลเนี่ยลังเล เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะเหลือเศษอยู่40เดี๋ยวถ้ารอบหน้าได้20ชิ้นเนี่ยจะได้อัพให้ตัวนี้ได้ก็โอเค มา นี่เนี่ยเพราะว่าลองคิดแล้วถ้ารอบหน้ามา120ปุ๊บ120ผมก็จะเหลือเศษตัวนี้เหลือเศษ40พอได้กล่องอีก120ก็จะเป็น106 106อัพได้2ขั้นโอเค มันต้องวางแผนล่วงหน้าน้องๆจวกมาเลย100กล่องหรือ100ชิ้นส่วน ตัวแรกเลยนะจ๊ะที่เราเห็นก็คือทันเทียนมิมี น้องเทียนมิมีอัพไปเลยตอนนี้พลัง2092 2092ล้านนะจ๊ะ ทะลวง ปาบ จุติหนึ่ง พลังบวกมาเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ไปบวกลบคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้ แจ้งเตือนเลยหรอแจ้งเตือนเลยมา ปาบ จุติไปอีกหนึ่ง ตัวนี้มาเป็น163แล้วนะ อีกตัวหนึ่ง ขึ้นจุติขั้นที่2 100 ชิ้นส่วน ปั๊บ ตอนนี้เป็น 2210 ก็ อัพมา 3 ตัวตัวละขั้น น่าจะเพิ่มมาประมาณ 110 กว่าๆน่าจะประมาณ 110 กว่าล้านได้อยู่นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่พอประมาณ ต่อไปก็ใช้ 140 ชิ้นในตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ 100 ชิ้น เดี๋ยวตัวนี้ 60 ตัวนี้ 60 ได้ เพราะว่ารอบหน้า ถ้ามันมาเราได้แน่นอน เรามีอยู่แล้ว 40 120 แล้วอัพได้ 2 ขั้น ตามเพื่อนทันแน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็มีกล่องนี้เดี๋ยวผมขอดองไว้ก่อนดีกว่า ให้มันครบเซต ตอนนี้เรามี กล่องอันนี้เป็นเกาะ ตอนนี้ผมกำลังไล่หมวกอยู่ เดี๋ยวหมวกครบก็เดี๋ยวจะเอาเข็มขัด เราจะได้มาใส่ให้ไอ้ตัวนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนไปเลย ไม่เอา รอให้ครบก่อนเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนดีกว่าเนาะ เพราะมันต้องใช้เหรียญค่อนข้าง เยอะพอสมควร แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัพเลี้ยงดู เดี๋ยวดูตัว คิเมล่า คิเมล่านี่น่าจะขึ้น 40 40 ใช้ อ้าว กดอันนั้นไปแล้ว ซากุระโมจิ ซากุระโมจิ เรายังไม่จบ พลังคลิปนี้เราต้องเพิ่มเยอะ เอาไปสัก 50 ซากุระโมจิ ให้อาหาร โอ้โห อีกเวลหนึ่ง <coughs> อีกหนึ่งเวลน่าจะอีกประมาณ 10 กว่าๆน่าจะอัพได้ไม่เยอะ ผมมีตั้ง 400 กว่ากล่องนะเนี่ย 15 ดีกว่า กันเหนียวเอา 14 สัตว์คี เลี้ยงดู โอเค 40 ปึ๊บ ตัวต่อมา ต่อไปจะ 45 แล้วนะ 45 ใช้ตัวนี้ อันนี้น่าจะใช้เยอะ 45 อันนี้น่าจะ100 กล่องได้อยู่ ไป เกินก็ปล่อยมัน อ้าว ผิดตัว ตรงตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้ ไปไม่ถึง ต้องอีก100ซะมั้ง ผมว่าไม่ถึง100เอาไป 70 ก่อน เลี้ยงดู โอ้โห เลย มันจะ 45 ลดมา ลดมา โอเค 3 ล้าน ดังนั้น170 นี่เลยไปเวลหนึ่ง น่าจะ 150 เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง คิเมล่า ซากุระโมจิ น่าจะ 150 <coughs> ซากุระโมจิ 150โอเค นี่โอ้โหพอดีเป๊ะ แล้วก็ น้องม้าใช้เหล้า150 150พอไหมเนี่ยโอ้โหเหลือ100เดียว100เดียวเองอะ แลกเพิ่มได้มา43เหล้า โอ้ไม่พอ40 40เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยโอเคแล้วหูยเลขสวย2,222 ล้าน3แสนแต่มันยังไม่จบมันมาอัพอันนี้ได้อีก แต่นี้เราจะได้ไม่เยอะหรอก เลขสวย นี่ 2223.0โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พลังเพิ่มมา ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามา ประลองกับคนนี้ก่อนดีกว่าที่เราประลองเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นที่เราแพ้เพราะพลังเรา ห่างกันเป็น100 ล้านเลย รอบนี้พลังเราตามทันแล้วแต่เลเวลเรายังตามไม่ทัน นี่ เขาเป็นตำนานล้วนเลยนะเราแพ้อยู่แล้วตำนานล้วน ถ้าเล่นพันธมิตรมันแพ้ตำนานไงแต่รอบนี้พี่จุติแล้ว พี่จุติมาแล้ว คลิปที่แล้วเราแพ้คลิปนี้เราต้องแก้มือ โดนสวนไปโดนสวนไป ทอร์นาโดวายุสละตัน ไงฮิวฮิว นี่กระถาไฟลูกบอลยักษ์ โดนรถพิโรธ หมาป่าหมาป่ากัดหมาป่ากัด เบงเคเบงเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนแฟร์ก่อนแฟชั่นก่อน ถ้าเราเปลี่ยนแฟชั่นอีกแล้วถ้า องค์เมียวเราได้อัพดาวนะบอกเลยเซตเนี้ยยืนหนึ่ง ขนาดอัพจุติได้นิดเดียวเองนะเนี่ยโดนสวนว่ะโดนสวนว่ะ โดนว่ะอุ้ยแต่ว่านี่เขาอัพเยอะนะ ไอตัวนี้อัพเยอะอยู่นะถึงมี skill เนี้ย อัพจุติเยอะนะ แต่ก็สู้พี่ไม่ได้หรอกน้องๆมั้งเราอาจจะแพ้ก็ได้นะทำเป็นเล่นไป จุติแล้วเราต้องลองพลังหน่อยแต่เราโกงไงเรามีองค์เมียวโกงถ้าอัพดาวนะบอกเลยโคตรโกงอะตัวเนี้ย โอ้โหเป็นไงแล้ว ขนาดทีมเรามี support เป็นองค์เมียวอย่างเดียววะเนี่ยโอ้โหเขาแรงว่ะเขาสวนแรงว่ะ เขาฟันเจ็บเขาฟันเจ็บ โดนซ้ำอีกหนึ่งดอกดิ มองไปอีกหนึ่งมองอีกหนึ่ง เดี๋ยวเราได้เทพธิดาทองก่อน โอ้ยองค์เมียวเข้ามาว่ะองค์เมียวเข้ามาว่ะทอร์นาโดล่วงนะเราล่วงไป2แล้วนะ เราล่วงไป2นี่เป็นไงล่ะ กำแพงดิน เขาล่วงไป1แล้วนะ ตอนนี้เขาล่วงไปอีก1แล้วเขาขึ้นเทพธิดาหมดแล้ว เราฮิวอยู่ตอนนี้เราฮิวอยู่ เราก็ล่วงไป2โดนสับมาโทกุงาวะเรายังอยู่เรายังมีขุนพลทองยืนอยู่3เขายืนอยู่1ตอนนี้ขุนพลทองเขาแบบว่าเขาอัพเยอะอัพจุติเยอะ เราล่วงไป1แล้วเดี๋ยวเราจะรอลุ้นว่าองค์เมียวเราอะ จะชุบชีวิตขึ้นมาไหม ถ้าชุบชีวิตขึ้นมาได้นะก็โอเคอยู่ ชุบขึ้นไหมไม่ขึ้นว่ะ ชุบไม่ขึ้นก็ตายดิอย่างเงี้ย โอ้องค์เมียวเขายังอยู่ว่ะไม่ใช่องค์เมียวไอ้ขุนพลทองเขาอะ น่าจะทำท่าน่าจะล่อแร่ล่อแร่ โอ้โหรอดไหมเนี่ยเราเนี่ย ล่อแร่อยู่ โอเค ทำท่าผมแพ้แน่นอนชุบไม่ติดอะ น่าแพ้แน่นอน โอเคไปแล้ววันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ